สวัสดีครับ วันนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาวสาวไทบ้าน วันนี้มาพบกับน้องอลิน น้องอลินสวัสดีลูกค้าดิ สวัสดี FC หน่อย อันนี้เป็น FC นะครับ FC ของบ่าวจินนะ FC ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเพิ่นสั่งกลับบ้านนะครับ จะเป็นมีแกงคั่วหน่อไม้ดองเนาะ แกงคั่วหอยขม แล้วก็มีต้มยำ มีข้าวนะครับผม มานี่
แผ่น
อันนี้คือคู่กัดเลยพี่น้อง
สบายดีจ้าจ้า
สบายดีดิ วันนี้เงียบหน่อยนะครับ วันนี้จะเงียบหน่อยครับพี่น้อง วันนี้จะไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่นะครับ
ถ้าวันไหนพี่จีน่าหยุดอะลูกค้าเยอะ
อย่าว่าอย่างนั้น
ถ้าวันไหนพี่จีน่าทำงานลูกค้าไม่ค่อยมี
วันนี้ได้ทิปแค่ 10 บาทเองครับผม
วาสนา ทางรวยของเจ้าคือซื้อหวย
อันนี้ใครวะ
คนสวยว่าไงลิน
คนสวยใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอรวย ทำไมอลินสวยจัง กินข้าว
มาใส่ มาใส่
ไปเหมามินิมาร์ทมา
วันนี้มีจองนะครับ มีตัวจอง และนี่จะเป็นสวนหญ้านะครับ
สวยมาก
สวย วันนี้ก็จะมีลูกค้าประมาณสองสามโต๊ะครับผม มีลูกค้าบ้าง มีลูกค้าบ้างเล็กน้อยนะครับ
ไม่ พี่ไม่อยากถ่ายกับเขา
จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศในร้านนะครับ ธรรมชาติ
เลี้ยงหอยทากเอาไว้ค่ะ หนูเลี้ยงหอยทากไว้
ไหน ไหน โอ้โห
อยากให้มันอยู่ข้างในก่อน
ไป
ไป ตามมา
ขี่ไปเลยเด้อ มาเบิ่งน้องอลินพาชมร้าน ชื่อแขกกุ้งเผานะครับ อันนี้จะเป็นรถ10 ล้อแขกที่มานั่งกินข้าวนะครับผม มาร้านนี้ก็จะเป็น เอาสิ ประมาณนี้นะครับ
นี่บันไดนะคะ คือแบบร้านเรามีหลายประตูมาก อันนี้ก็คือทางขึ้นของคนแก่นะคะ
อันนี้ทางขึ้นอะไรน้องเลน
ทางขึ้นของคนที่นั่งรถเข็น
อ๋อครับ
มันมีร่มให้ด้วยนะตอนฝนตกอ่ะ แล้วก็ร้านคาเฟ่ แต่เขาปิดไปแล้ว มาถ่ายรูปกันได้วิวสวยนะตอนเย็นๆนะคะ
ฝนเพิ่งตกไปนะครับ
ถ้าตอนมืดเดี๋ยวจะเปิดโคมไฟอันนี้ อันนี้ทางขึ้นมาบนร้านนะคะ นี่ก็คือ
อันนี้จะเป็นรถ ลูกค้านะครับพี่น้องที่มากินข้าวในร้านนี่แหละ
ข้างในก็มีนะคะ
แล้ว ก็มี10 ล้อด้วยครับ ที่มากินข้าวในร้านวันนี้จะเป็น ประมาณตอนเย็นนะครับ
ตอนเย็นแขกก
ช่วง 5-6 โมงเย็น
็จะมีอยู่นะคะ มากันกับค่ะมากันเลยค่ะมาค่ะ ส่วนนี้มันพังใช่ไหม ส่วนนี้มันพัง ตามมาเลยค่ะ อันนี้คือพาลูกหลานเดินเล่นได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ มันจะคล้ายๆเหมือนเขาวงกต
วัน นี้น้องอาลินพา ขี่รถเลาะ ใต้ร้านพี่น้อง น้องอาลินเป็นคนน่ารักครับผม ไป
แป๊บนึงค่ะ
น้องอาลินต้องพา FC ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ตามมาครับ
ตามไป อันนี้จะเป็นห้องแอร์ใช่ไหม เข้าไป อลิน อันนี้ยายอะไรยายอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นลูกเจ้าของร้านนะครับผม คนนี้ก็จะเป็นมือเดินอาหารพี่น้อง เสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้จะเป็นมือทอดลูกชิ้นทอดมัน บางที่ก็ไหม้บ้างขมบ้างเค็มบ้างพี่น้อง
นะเดี๋ยวจะตบปากแตก
<laughs> แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นจะมีหลับบ้างนอนบ้าง ตื่นบ้าง ยิ้มบ้างพี่น้อง แล้วก็
คนนู้นล่ะ
เสื้อดำมันก็จะหลับแล้วครับ
แขกเข้าแล้วค่ะ
ตอนนี้แขกกำลังเดินมานะครับ
ไปดูกันเลย
สาวนุกนะครับตัวเนี้ยเนี่ยนะ
พี่นุ๊ก
สาวนุก
เขาเช็ดตาอยู่ค่ะ
หลับแล้ว ง่วงนอนแล้ว ด้านข้างๆร้านจะมีโรงเหล็กนะครับ ติดกับโรงเหล็ก KO พี่น้องแล้วก็มีสวนผักหน้าเข้าก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีแน่
หัวก่อนเอาต้นไม้ปิดต้นไม้ใส่ว่าเบิ่งก่อน